Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว อย่าบ่นถึงความลำบากในความเชื่อ กันดารวิถีบทที่ 11 ข้อที่ 1 ประชาชนบ่นว่าเรื่องความลำบากต่อพระกันของพระยาเวห์ เมื่อพระยาเวห์ทรงได้ยินแล้วก็กริ้ว มีไฟจากพระยาเวห์มาไหม้อยู่ท่ามกลางพวกเขา และเผารอบนอกของค่ายไปบางส่วน ชนชาติอิสราเอลเคยชินกับชีวิตเป็นทาสในอียิปต์ 400 ปี ที่มีความสะดวกสบาย มีอาหารการกินสมบูรณ์ ไม่ต้องเร่ร่อน ไม่ต้องยากลำบากมาก เมื่อพระเจ้าทรงนำพวกเขาออกจากอียิปต์ ข้ามทะเลแดง และเดินทางผ่านถิ่นทุรกันดาร เพื่อเข้าสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญา แต่พวกเขาเริ่มบ่นถึงความยากลำบากในการเดินทางติดตามพระเจ้าไป อยากจะกลับไปใช้ชีวิตเป็นทาสที่อียิปต์มากกว่า ทำให้พระเจ้าทรงกริ้ว และส่งไฟมาเผาไหม้ท่ามกลางพวกเขา สร้างความยากลำบากเพิ่มมากขึ้นอีก วันนี้เราได้รับความรอดจากการเป็นทาสของบาปแล้ว และเดินติดตามพระเยซูไปสู่แผ่นดินสวรรค์ แต่ในขณะที่เราอยู่ในโลกนี้ เราจำเป็นต้องเผชิญความยากลำบากในการรักษาความเชื่อ การเชื่อฟังทำตาม และการรับใช้พระองค์ อย่าให้เราบ่นต่อพระเจ้าถึงชีวิตการเป็นอยู่ แต่ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าที่ยังทรงดูแลเรา ปกป้องเรา และนำพาเรา ความยากลำบากเพื่อพระคริสต์จะไม่สูญเปล่า แต่เราจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตและรางวัลนิรันดร์เมื่อวันที่พระคริสต์เสด็จกลับมาอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ